สำหรับรถดีไมล์แท้นะคะ มินยกให้คันนี้เลยนะ เจ้า Toyota Vios 1.5 High นะคะสำหรับคันนี้เป็นรถปี 2020 นั่นเองค่ะ เรือนไมล์ 230,000 นะคะ ใครกำลังตามหาราคาเพียงแค่ 399,000 เครดิตดีฟรีดาวน์สำหรับเจ้าคันนี้ผ่อนเพียงแค่ 6,000 ปลายเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้าสำหรับเจ้าคันนี้เลยว่าดีไซน์ของเขาตัวท็อปแบบนี้นะ เป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ คันนี้ค่ะไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อม Daytime Running Light นะคะ แถมไฟ Daytime นะคะ ให้แนวตั้งมาเรียบร้อยแล้วค่ะพี่ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ครบๆแบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆเลย ด้านข้างของเขาค่ะ ให้ล้อแม็กนะคะ ขนาด 15 มาด้วยกันนะคะ สวยๆเลยสี two-tone แบบนี้นะคะสำหรับกระจกของเขานะคะ มองข้างพับไฟฟ้าค่ะ สีเดียวกับตัวรถพร้อมไฟเลี้ยวกระจกข้างนั่นเองค่ะ ภายในของเขาค่ะพี่สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ โดดเด่นมากๆเลยนะ ให้เบาะหนังมาพร้อมกับตัดด้วยด้ายสีแดงนะคะ ขอบสีแดงของเขาถือว่าสปอร์ตมากๆเลยนะคะ คอนโซลของเขาถือว่าสวยงามมากนะคะ สีดำตัดด้วยสีแดงแบบนี้เลย สวยๆเลยค่ะ ในส่วนโครงสร้างของเขากันบ้างค่ะคุณพี่ เม็ดอาร์คของเขานะคะ ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ คันนี้นะคะไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำนะคะ หรือน้ำท่วมนั่นเอง ถือว่าสวยเลยนะ ในส่วนน็อตด้านข้างของเขานะคะ ตัวนี้นะไม่เคยแกะเลยนะคะ พี่สมบูรณ์มากๆนะคะ พร้อมกับนี่เลยตัวล็อกประตูเปิดนะคะ สวยงามเลยใหม่ ๆ แบบนี้เลยนะคะสำหรับรถใช้งาน 5 ปี มาในส่วนห้องโดยสารกันบ้างนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ สวยมากๆค่ะ ให้เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันค่ะ ตัดด้วยสีแดงนะคะ ครบๆจบแบบนี้เลยนะคะ มีนะคะ ISOFIX มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หรือว่าตัวล็อกเด็กนั่นเอง 2ตำแหน่งนะคะ ส่วนโครงสร้างของเขาค่ะพี่ด้านท้ายนะคะกันบ้าง เม็ดอาร์คเดิมนะคะ สวยงามเลยตัวนี้นะคะทำจากโรงงานนะคะ พร้อมยางแบบนี้เลย ในส่วนด้านท้ายของเขาค่ะ ไฟของเขานะคะเป็น LED ตัดด้วยสีโครเมียมมา สวยๆเลยนะคะ ส่วนโลโก้ของเขานะคะ พร้อมรุ่นนะคะ เจ้า Vios เป็นสีโครเมียมเช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้นะคะให้กล้องถอยมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเซ็นเซอร์นะคะ 2 จุดมาด้วยด้านล่างของเขานะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระกันนะคะกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนโครงสร้างของเขาประตูเปิดนะคะ สมบูรณ์นะคะน็อตนะคะ ไม่เคยแกะเลยนะพี่ ตัวนี้นะคะ แล้วก็มีเม็ดอาร์คนะคะสำหรับการใช้งานตัวนี้นะคะ เดิมจากโรงงานนะ ด้านล่างของเขาค่ะพี่ให้ล้อยางอะไหล่พร้อมอุปกรณ์การใช้งานมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนโครงสร้างด้านล่างของเขาสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ถือว่าเรียบร้อยนะคะ มีเม็ดอาร์คนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมานะคะ ต่อมาค่ะเดี๋ยวเรามาในส่วนห้องโดยสารคนขับกันบ้างนะคะ เริ่มจากด้านข้างสำหรับเจ้าคันนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะพี่ดีไซน์ของเขาตัดมาด้วยสีแดงนะคะ สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็มีตัวล็อกกระจกมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ในส่วนภายในของเขานะคะ มีตัวปรับกระจกเพิ่มทัศนวิสัยสำหรับการขับขี่ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ มีตัว Engine Start มาเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าปัดเรือนไมล์ของเขานะคะ แสดงผลแบบดิจิตอลนั่นเองนะคะ เรือนไมล์230,000นะคะพวงมาลัยของเขาเป็น multifunction นะคะ ใช้งานค่อนข้างง่ายค่ะ ถัดมาค่ะเรามาดูในส่วนหน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอ touch screen หน้าจอเดิมจากโรงงานนั่นเองค่ะ แอร์ของเขาค่ะพี่เป็นแอร์ออโต้นะคะ ด้านล่างของเขานะคะ มีตัว power outlet มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดมาค่ะพี่สำหรับด้านล่างของเขานะคะ มีที่ใส่สัมภาระเล็กๆ น้อยๆนะคะ และส่วนเกียร์ของเขาค่ะพี่เป็นเกียร์ CVT 7 Speed ด้วยกันนะคะ ใช้งานค่อนข้างง่ายมากๆเลยค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเจ้า Vios นะคะ 1.5 High ตัวท็อปสุดนะคะ ใครกำลังตามหานะคะสำหรับคันนี้เป็นรถปี 2020 นะคะ เรือนไมล์230,000 นะคะ ราคาพิเศษมาก ๆ อยู่ที่ 399,000 เครดิตดีฟรีดาวน์สำหรับเจ้าคันนี้ผ่อนเพียงแค่ 6,000 ปลายเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่กำลังสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้นะคะ ตามข้อมูลด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ